ดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้มงคล เฮานิยมนำมาไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮานับถือ เชื่อกันว่านำพาโชคลาภมาให้คนในบ้าน
ตอนน้องแก้มตื่นมาทุกมื้อ กะเห็นแม่ยายเบิ่งดอกดาวเรือง และกะเตรียมดอกดาวเรืองแบบนี้ทุกมื้อ
น้องแก้มมาใส่บาตรเด้อ พระมาแล้ว
จ้าแม่ยาย
ตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ มีใครจะไปทำบุญกับครูไหม หนูค่ะ จะไปทำบุญกับยาย โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะที่วัดนะคะ ค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ มาบอก
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
น้องแก้มแต่งตัวแล้วบ่ ยายพาไปวัด
จ้า แม่ยาย
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สຽงแม่ยายเฮ็ดหยังอยู่
อีหล่าตื่นแล้วติ มากินข้าว
จ้า แม่ยาย แม่ยาย เป็นหยังแม่ยายคือเบิ่งดอกดาวเรืองดีแท้
ยายเอาไปไว้ไปวัด
เป็นหยังแม่ยายคือไปวัดดุแท้
ยามเฮาไปวัดมันเฮ็ดให้ใจเฮาสงบ แล้วก็ได้บุญ บุญนี้ก็อีแผ่ไปฮอดปู่ย่าตายาย ให้เพิ่นได้บุญนำเฮา ยึดถือแบบนี้มาโดนแล้ว เอากินข้าว
คันจั่งซั้นแม่ยายสอนน้องแก้มใสเฮ็ดดอกดาวเรืองได้บ่
ได้ เฮ็ดบ่ยาก คันอีหล่าตั้งใจ ยายอีสอน กินข้าว กินข้าว
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ตั้งแต่นั้นต่อมาดิฉันก็ดูแลต้นดาวเรือง เพื่อนำไปวัดในวันพระ เหมือนกับที่คุณยายเคยพาดิฉันทำเป็นประจำ ขอบคุณค่ะ
ยาย แก้มเขียนเรื่องความเรื่องยายกับหลาน ได้รางวัลที่หนึ่งนำเด้อ แก้มขอบคุณยายที่สอนให้น้องแก้มเป็นคนดี รักษาวัฒนธรรมไทเฮา แก้มสิรักษาความดีแบบนี้ จนสืบลูกสืบหลานต่อไป